อันนี้ไปมันจะเป็นสิบเอ็ด
อ๋อ มันจะเป็นหลักการและหลักสูตรเขาเลย
เออ มันจะเป็นสิบเอ็ดสิบสอง
แต่ว่ามันต่อจากไอ้ตัวนี้มาน่ะพ่อ
เออต่อจากอันนี้ไปมันจะนี่เลย
อืม
เอาเลยบ่
อืม ให้เพิ่นเล่าไปเรื่อยๆเนาะ เราก็สำหรับนี่ก็มาตามแนวทาง
อ่ะ
วนวนวนไปตามรอบ
มาตามแนวทางปู่ฤาษีต๋อง
วนไปตามรอบของเขา
แม่ต๋อง สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีเอัอ
สวัสดีคร บ เป็นจังไดเนาะฝันยังน้องงวดนี่
โอ้ย
เพิ่นสิเพิ่มเติมใหม่อยู่เดะ
คือว่าเมื่อคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอนคือวางไหนวางหนึ่งหัน
เออ
ฝันอยู่ติ
เสือบๆอยู่
ฝันแต่ว่าจำบ่ได้
โอ้ฝันแต่ว่าจำบ่ได้
เออจำบ่ได้ฝันอยู่
เพิ่นจะเพิ่มให้เพิ่นว่ามันสิมาตัวนี้ล่ะ
แล้วมัน บ่เป็นตอนให้
อืม
เป็นตนเป็นโตให้
สิให้เพิ่มตัวใดสองตัวหรือสามตัว
เลยเลยบ่ได้
เออเลยบ่ได้เลย ก็รอว่าจะเอามือมือเพ่งกันเลยตอน
โอ้หาฝันอีกเนาะ
เออรอว่าจะเอามือเพ่งให้แต่นี่
เอา
นั่นแล้วมันเศร้าก็เลี้ยวบางจันอยู่นี่มันก็แจ้งแล้วนะ
แต่ว่าอันอันได้ยินว่าจุดธูปขอกับภูมิเจ้าที่อยู่นี่บ่แม่นบ่มื้อนั้น
เออจุดธูปขอ
อืมเอาถ้าบ่ทันได้ฝันก็สิเอาเลขธูปไปก่อนติ
เพิ่นว่า
เลขธูปที่จุดขอ
มันฮอเลขฮอดรอบมีอยู่ อืม เลขธูปก่อน
เดี๋ยวเอาเลข
เลขธูปก่อน
อ๋อ มื้อนั้นมาจูดอยู่นี่
ได้ได้ตัวใดล่ะนี่จำได้บ่
เก้า
หืม
หกสี่
เก้าหกสี่เลขทูบนะ
เออเก้าหกสี่
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเขียนเอาอันนี้ก่อน
แปดหนึ่ง
หืม
สองสี่กับแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งมาแต่ไส
ถูกหลุดมือ
โอ้เลยเลยตีเป็น
ที่ให้แปดหนึ่งมันมันเคยมันเคย มันเคยออก
อืม มันเคยมา
อืม
อืมมันเคยมาอันทูบพื้นเทียนหลุดมือสองหรือสามนี่ต้องลดลงไป
อ๋อ ครับ
แต่ว่าจุดจุดได้นี่จุดได้ตัวใดก็เดี๋ยวที่เขียนก่อนบ่เอาเงาหรอกเอาเอาเลขที่จุดทูบได้มือนั่นแหละ
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
เออแปดหนึ่ง
อันออก
เก้าหก
สี่
สี่
แปดหนึ่ง
สี่เลขทูบเนาะ
เออเลขทูบ
แปดหนึ่ง
บัดนี้เฮ็ดทูบหลุดมือวะเต้
เออทูบมันรุดมือดอกหนึ่ง
ก็เลยตีเป็นแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อ๋อเขียนเขียนพี่น้องเขียนเฝ้าเฝ้าพร้อม
เออแปดหนึ่ง เพิ่มมาอยู่แล้วสิบเอ็ด
ฮะอยากอยากเพิ่มอีหยังก็
สิบเอ็ดก็เก่า
อยากเพิ่มสิบเอ็ด
เออก็เก่าหนึ่ง
คือว่าอยากเพิ่มสิบเอ็ดกับเก้าหนึ่ง
มันเคยออกไปไล่นี้
มันเคยออกไปไล่นี่
เออสู้เที่ยว
ก็บอกสิบหลอนๆนี่บ่
อืม เอาเพิ่มตัวใดก็
เพิ่มเพิ่มตัวไหนก็สั่นมาผมจะเพิ่มเลย ที่ได้โชว์เลย
เอาเอาเอาเก้าหนึ่งออกไปนะ
อืม
เก้าหนึ่ง
อืม
เพิ่มเก้าหนึ่ง
เพิ่มเก้าหนึ่ง
เออ
อันนี้เลขทูบเก้า
เอาไว้เอาไว้นามูเลยก็ได้ตัว
อืม
ตัวดังตัวเอกมัน
เอาเป็นตัวเอกเลย
เออ
โอ
โอ้ธรรม้ดาเนี่ยตัวแดงๆเลยแหล้วโอ้มางวดนี้เพิ่นว่า
ตัวเอกเว้ยเอา
มันฮอดรอบแล้วเพิ่นว่ามันต้องมาเพิ่นว่า
แล้วว่าหอดรอบมันต้องมาเก้าหนึ่ง
โอ้แข็งๆเลย
ถอดรอบแล้ว
สีแดงเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆตัวเอก
แนวทางฤาษีต๋องนะคะ
เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งได้เอาวะ
เอาเอา
เอา
อืม
เอา
หนึ่งหนึ่ง
นี่เด้อเราว่าถ้ามันออกแล้วมันมักจะออกแนวนี้
แมน
ก็เลยต้องเอา นะสำหรับเลขธูปพวกนี้ต้องจุดตั้งแต่ลายมือแล้วเนาะ ขอภูมิเจ้าที่
สาวเล่าไปสองวัดไปเห็นส่งข่าวเลย
ฮะ สาวเรา
อืม ของสองวัดเด้สาวเรา
เอา
เตี้ย โอ้เข่าสองงวดเลยเนาะเข่าสองงวด
อืม
งวดว่างหันเขาเล่า
เตี้ย เอา เอาห้าพี่น้องอยากเอาไปเล่าก็ค่อยเอาไปอัน เอาไงถือให้แน่บัด
นี่ล่ะเพิ่นมาเพิ่มเติมเพิ่นว่าเพิ่น
เรียบร้อยละ บ่เอาโดนออก
เก้าหนึ่งนี่เป็นจั่งใด
นี่
อ้าว
ฤาษีต๋องนะครับ หรือว่าพ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า นี่พี่น้องอ๋อเบิ้งชัดๆเอกลักษณ์ นี่ของแท้แน่นอน
สองตัวนะคะ เก้าหก
เดี๋ยวถ้าจังใด
หนึ่งนะคะตัวเพิ่มเติม
ถ้า ฝัน
เก้าหนึ่ง
ถ้าฝันจังค่อยสิมาตามอีกเทื่อนึงเพราะว่าเลขฝันไม่ตองนี่เขาแม่นคือกันเลขทูบนี่เคยจุดเขาฮอดสามตัวพุ่นเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
สองนะคะ เก้าหนึ่ง หกเก้านะคะพี่น้องค่ะ
ตะกี้จุดสามตัวนี่เขาตรงๆเลยเด้
ขอภูมิเจ้าที่อยู่นี่บ่
แมนขอภูมิอยู่นี่ล่ะมองนี่เป็น
เมื่อ
อืม
ปราสาทเด้นี่
เมื่อนั้นตีเก้าเก้า สี่นั่น ก็ฟังวิทยุกัน ว่าสองเก้าสี่
อืม
ไม่ออกไม่ได้ว่าเก้าสอง
อืม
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 ก็นั่งฟังอยู่
ครับ
ถามนิดหน่อยว่าสองเก้าเก้าสองแบบว่า
เอา
คือว่ามันนั่งคุยกันอยู่สี่คนมีแต่ผู้เฒ่า <laughs> และที่เก้าเก้าสี่ให้เขา โอ้ย
อันอันมักมักส่วนตัวมักในใจนี่มีบ่ในตองในนี่ ในในเนี่ย
นี่น่ะ
เก้าหกสี่แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่มักพิเศษเลยนี่มักส่วนตัวนี่มีบ่
เออ แต่ แต่ว่าธูปรุ่นนี้
หึ
มันบ่ใครกง
เตี้ย
เดี๋ยวบ่เข้าพ่อ
โอ้
มันมักอันเก้าหนึ่งนี่ละมักแห้งอยู่เดียว
โอ้มักเก้าหนึ่งมัก
อืม
อืม
แห้งเด้อพี่น้อง
เออเก้าหนึ่งกับสิบเอ็ดนี่แหละ
เก้าหนึ่งกับสิบเอ็ดเด้อแสดงว่าเรา
อืม เลขชอบส่วนตัวเลยเดะนี่
เออมักส่วนตัวเก้าหนึ่งกับสิบเอ็ด
เก้าหนึ่งกับสี่
แต่แต่เลขธูปนี่เราว่าบ่มักปานใด เอาลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งพี่น้องเป็นแนวทางนะครับ
ครับกับปู่ฤาษีตอง
สำหรับของปู่ฤาษีต๋อง
ผู้เฒ่าเฝ้า
ปู่ฤาษีต๋องหรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ
แปดหนึ่งมันนั่นละ
ฮะ
แปดหนึ่งมันนั่นละมันมันเคยเป็น
แปดหนึ่งเอา ครับ
เออมันเคยเป็น
ก็มีอยู่ในหันอยู่แล้วอ่ะ อ่ะโอเคพี่น้องแคปได้แคปเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ลองลองไป เดี๋ยวจะ นี่
อืม
เป็นไงก็จะมาตามในตองอีกรอบนึงอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อเพ่งนั่นสิขอเขา
ล้อเลขฝันนี่ เนาะ โอ้มือเพ่งสิขออีกเทื่อนึง
เออเมื่อวันพระ
ครับ
ขอเขา เมื่อวันเขาปล่อย โผดผีโผดสาง
บ่แม่นมือนี้บ่
ฮะ
มือเพ่งมือนี้บ่คืนนี้บ่
บ่บ่
มือใด
มันเย็นอยู่นี่มันต้องอีกจักสองมือหรือสามมือ
แม่นบ่
เออสามมือนี่ต้องเพ่ง
บ่
อืมครับ อ่ะโอเคพี่น้องพิมพ์รอนะครับพิมพ์รอปู่ฤาษีต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับเดี๋ยวยังไงจะมาตามอีกเทื่อนึงแต่ว่าถามาถายังบ่มีความฝันหรือว่าบ่ได้เพิ่มเติมก็เอาตัวนี้แหละครับในงวดนี้เนาะไปวิเคราะห์พิจารณา
นะ อืม เออเอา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 หมดนี้เลย
นี่ละเลขมักเพิ่นนี่
เดี๋ยว
เอกมักปู่ฤาษีต๋อง
เลขมักนี่ตัวใดก็ให้ตองตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียวว่าเก้าหนึ่งกับสิบเอ็ด
เออเก้าหนึ่งกับสิบเอ็ดนี่แหละ
อืม มักเก้าหนึ่งกับสิบเอ็ด
เออ
ถ้าสามตัวก็เก้าหนึ่งหนึ่งไป
แมน
อืม
อืมเอา
ถ้ากลับได้ก็กลับได้สิบเอ็ด
เอา
สิบเอ็ด
กลับจังใด
แต่กลับได้กลับเด้อเราว่าสิบเอ็ด อ่าเราเบาเล่นเราเบาเล่น
นี่กลับจังใดล่ะคุณพ่อ
เออ
กลับได้อยู่
เขากลับได้อยู่
กลับเป็นเจ็ด
เออ
สิบเอ็ดเอาไว้หลังแล้วหนึ่งหนึ่งไว้ไว้หน้า
เจ็ด ฮะ
เออเอา
อืม
เออ
เอาสำหรับคลิปนี้อยากขอบคุณทุกท่าน
ก็เป็นสิบเอ็ดสิบสองมาส่วนตัว
นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไปพอกันไหมในคลิปหน้า ครับขอบคุณยายตองหลายๆครับ
เออ
ขอบคุณคร
สวัสดีคร
เออั
บั
บ
โชคดีมีโชคลาภครับผม
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
เนาะ อืม ครับ
สาธุสาธุ
มีกกตะแบงใหญ่บ่อยู่หน้า
กกตะแบง